ปีศาจแดงเล็งมิดฟิลด์ยูงทองไทเลอร์ อดัมส์ สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเล็งไทเลอร์ อดัมส์มิดฟิลด์ของทีมลีดส์ ยูไนเต็ดที่คาดว่าจะย้ายออกจากสโมสรเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม ลีดส์ ยูไนเต็ดอยู่ในโซนตกชั้น และต้องรอลุ้นในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ดังนั้นน่าจะมีโอกาสน้อยมากที่พวกเขาจะยังอยู่ใน premier league ฤดูกาลหน้า จากรายงาน ปีศาจแดงประทับใจกับฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติอเมริกันวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ และกำลังติดตามสถานการณ์ของนักเตะเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ทั้งนี้ลีดกังวลว่าพวกเขาจะไม่สามารถรั้งผู้เล่นคนสำคัญไว้ได้ หากว่าพวกเขาตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพ และอดัมอาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ย้ายออกจากสโมสร สำหรับอดัมกองกลางรายนี้ ย้ายมาร่วมทีมลีดด้วยค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทจากแอร์เบไลซิก เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลีด ซึ่งคาดว่าตอนนี้เขามีค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งลีดต้องการเงินหากพวกเขาตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ และคงต้องดูกันต่อไปว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวนักเตะหรือไม่